เพราะเชอเล่นได้แล้ว
แม่จากคาเล่นได้แล้วนะ
มาเล่นอีกไหม
มาพรุ่งนี้มาเล่นอีก
มาอีก เอาโรลเลอร์เบลดหรือไอซ์สเก็ต
แต่ดื้อแบะ
อ้าวไม่เอา แต่ยังไม่ตื่นเลย วันนี้ฮาร์เบอร์แลนด์ทำไมลูก
ไฟดับ
ไฟดับ
เมื่อกี้ก็มาดู
ตอนนี้ฮาร์เบอร์แลนด์เขาไม่เข้าไปเล่นแล้วนะ เพราะว่าระบบมันให้คือเล่นแค่ชั่วโมงเดียว
เขาเล่นอยู่
คนที่อยู่เล่นได้ แต่คนที่เข้าใหม่เข้าไม่ได้ อันนี้ที่ตาแดงเพิ่งร้องไห้นะครับ ล้มนี่ ไป
ชื่อเขียนแต่น้องก็เขียนไม่เป็น
เขียนชื่อนามสกุล ของเชอเดี๋ยวพ่อเขียนให้
แล้วของแชมเขียนตรงไหนไม่มีรอย
อันนี้ ต้องเขียน เขียนตรงนี้ เขียนชื่อนามสกุลก่อนเพราะว่าเราไม่ใส่ safety เพราะเด็กเราเล่นเป็นอยู่แล้ว อ่า เขียนให้เรียบร้อย มาโปรดถนัดซ้ายเหรอลูก
อันนี้ของน้องเชอเหรอ
โอเค อันนั้นของน้องเชอเดี๋ยวพ่อเขียนให้ อ่า เขียนให้เรียบร้อยก่อน ได้ครับ เขียนชื่อตัวเองเป็นไหม ขอเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม <laughs> โอเค
เขียนเป็น
อ่า ตาแชม
แต่เขียนนามสกุลภาษาอังกฤษไม่ได้
ได้เอาชื่อภาษาไทย ชื่อนามสกุลภาษาไทย
เด็กหญิง
เขียนเลย ของเชอเดี๋ยวพ่อเขียนให้ลูก เสร็จแล้วครับ คนแรก น้องมามีหรือเปล่า เขาชื่อมามีหรือมาโปรด อันนี้ไปใส่รองเท้าอยู่นะครับ สองคน น้องเชอสูงถึงหนึ่งร้อยเซนแล้ว น้องเชอก็เลยเล่นโซนนี้ได้ เล่นไอซ์สเก็ตแล้วก็มาเล่นโรลเลอร์เบลดต่อไปเลยลูก หรือไปเลย ไปเลย แกล้งล้มอีกแล้ว ไป โอ้ยน้องเชอเล่นได้แล้ว
ทำไมมันเหนื่อย
มันหนืดไปเร็ว ดูน้องด้วยนะ
ทำไมพ่อไม่เล่น
เหนื่อยครับ เพราะเดินขึ้นบันไดมาไฟดับก็เหนื่อยแล้วครับ มาโปรดดูเชอให้พ่อด้วยนะ ไปแล้ว น้องเชอมาเล่นครั้งแรกนะครับ ส่วนพี่ๆสองคนเขาเล่นได้อยู่แล้ว เพราะว่าไอซ์สเก็ตก็เล่นได้ โรลเลอร์เบลดนี่สบายเลย เดี๋ยวรอน้องๆวนมาอีกรอบ <coughs> มาโปรด ยากไหม ง่ายใช่ไหม โอเค ไปแล้วไปแล้ว อีกสองสาวเดี๋ยวมา มาโปรดมาแรงไม่แซงใครเลย แซงทุกคนเลย อ่า น้องเชอมาแล้ว น้องเชอมาแล้ว ยากไหมลูก วายพี่เขาล้มเลย ยากไหม น้องเชอ ยากไหม ไม่ยาก พี่แชมป์ยากไหม
แสบแผล
แชมป์ไม่ต้องรอน้อง เล่นได้เลยลูก น้องก็เดินช้าๆ อย่าเพิ่งเล่นเร็วนะ เพราะพี่เขาเล่นกันเก่งแล้ว โอเคไหมไปะ ลุย
อย่าเดินเร็วแสบ
ตัวเองไปกับมาโปรดเลยลูก
แสบ
แต่แผล มาโปรดไปกับแชมป์ได้เลยลูก น้องเชอค่อยๆเดินไปนะไปะ พี่แชมป์เขาเพิ่งล้มบันไดมาเมื่อกี้ครับเข่าถลอกเลือดออกเลยแต่ยังไม่ได้บอกนะว่าเลือดออก ถ้าบอกว่าเลือดออกเดี๋ยวไม่ยอมเล่นแน่ๆ ไม่ได้ถ่ายเลย เจ็บไหมแผล ล้มเจ็บเลยเมื่อกี้แสบเลยเลยวิ่งได้นิดเดียวเลย
แต่ ไม่ใช่วิ่งไถได้ข้างเดียวข้างขวา
อ้าวไปเล่นต่อ ระวังชนเพื่อนนะลูก
ดีที่
อย่าไปชนเพื่อนเขา
ที่ฉันถนัดข้างขวา
อืมไป น้องเชออยู่ไหนนี่พี่โปรดพี่โปรดแข่งกับแชมป์เร็วใครเร็วกว่ากัน
ไปอยู่ไหน
เดี๋ยวเชอก็มาลูกนู่น ไปแชมป์ตามโปรดไปเลยลูก มาแล้วน้องเชอมาแล้ว คนนี้อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่เนาะ อุ้ย ไม่ดับไม่ดับถ้าดับเดี๋ยวพ่อวิ่งเข้าไปหา <laughs> ไฟกระตุกอีกแล้วครับ ที่ฟิวเจอร์ไฟดับครับฮาร์เบอร์แลนด์นะเข้าเล่นไม่ได้แต่โรลเลอร์เบลดไฟไม่ดับก็เลยเข้ามาเล่นได้ มาแล้วมาแล้ว
ไฟดับอีก
ไม่ดับหรอกโปรดสู้
เมื่อกี้ทำไมเมื่อกี้มันจะดับ
เมื่อกี้ไฟตกเฉยๆ
ไม่จริงไฟจะดับแน่
ถ้าไฟดับอย่าอย่าตกใจนะยืนอยู่เฉยๆ โอเค เธอเต้นยังไงนะ นี่ โปรดก็เต้นได้เหรอ
ไม่อยากเต้นนะ
เจ็บอยู่ ไปสิไปเล่นต่อเลย หรือจะเต้น
ไม่เต้น
ก็เล่นไปเต้นไปได้ไหมล่ะ เธอไปแล้ว
ไปไปไหน
ไม่รอแชมป์แล้วพี่แชมป์ช้า หมาโปรดเลี้ยวนะ เลี้ยวอย่าเร็วมากโอเค น้องเชอเลี้ยวมาลูก ไปทำมาใหม่อย่าจับราวนะ อย่าจับราวนะ โอเคไปใหม่ มาแล้วครับ อันนี้อะไรนะสอนให้เข้าเลี้ยวอยู่เข้าโค้งเข้าโค้ง มาโปรดเลี้ยวห้ามจับราวนะ ห้ามจับราวนะ ไปเร็วไปเร็วไปเลยไปเลยอ่ามาโปรดได้แล้ว อ่าเลี้ยวมาโอเคนะเอาใหม่เลย เอาใหม่เอาใหม่ อ่าคนนู้นมาแล้วครับคนนู้นจะเล่นไปด้วยเต้นไปด้วยครับ ไป มาโปรดก้มตัวเลี้ยวเร็วๆลูก มาแล้วคนนี้มาแล้ว เลี้ยวเร็วๆเด้อ อย่าจับราวเด้อ โอเค อันนี้เป็นอุปกรณ์ของน้องๆนะครับ อืม เพียบเลย ของผู้ใหญ่ก็มี ไปวิ่งไปเลยลูก น้องเชอนั่งพักแล้ว เจ็บมือ น้องเชอนั่งพักแล้วโปรด อ่าไปถอยหลังไป อืม ไปแล้ว ถอยหลังไปแล้ว จะรอดไหมเนี่ย โป๊ดถอยหลัง ถอยหลังเร็ว อ่า พี่แชมป์ถอยหลังยาว รอเพื่อนด้วยสิ รอเพื่อนด้วย มาดูซิจะล้มตอนไหน ไป ไป โปรดรออยู่ ไปเลย ฝึกมาสิ กินน้ำเหรอลูก ไปสิ ไป ไปเข้าห้องน้ำอีกแล้วหนึ่งคน นู่นมาแล้วมาแล้ว ถอยหลังยาวเลยครับหนึ่งรอบ ถอยมาลูกถอยมา โอเค ไปไปไป
ไม่ค่อยหันหน้าเลย
สุดยอด ไฮไฟ นี่ก็เล่นเก่งมาก ไฮไฟ <laughs> มาล้มเอาตอนนี้ อ่ะพี่แชมป์ไฮไฟ ดูอะไรลูก ลูกดูอะไร อยากไปเอาลูกโป่งเขาละสิ อ้าว มาแล้ว เล่นหนึ่งรอบโดยถอยหลังหมดเลยใช่ไหม สุดยอด เหนื่อยยัง เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วแต่ยังไม่ให้ออกหรอกเล่นต่อจ้ะ ยังเล่นไม่ถึงชั่วโมงเลย
อีกกี่ อีกกี่นาทีหมด
อีกประมาณเจ็ดสิบนาที
อีกกี่ชั่วโมง
ชั่วโมงกว่าๆหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนู่นน้องเชอร์มาแล้ว
หนึ่งชั่วโมง
ไปไปพร้อมน้องเลยลูก
เชิญไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
โอ้โห เชอไปเร็วมาก เชอเล่นได้แล้วนะเนี่ย บอกแม่ตั๊กสิ ว่าเชอเล่นได้แล้ว
แม่จากคาเล่นได้แล้วนะ
มาเล่นอีกไหม
มาพรุ่งนี้มาเล่นอีก
มาอีก เอาโรลเลอร์เบลดหรือไอซ์สเก็ต
แต่ยืดแบบ
อ้าวไม่เอาไอซ์สเก็ตเหรอ
ไม่
เอาโรลเลอร์เบลดหรือไอซ์สเก็ต
ไม่สนุก ไอศเกมไม่สนุก
นั่นแน่เดี๋ยวก็ชวนไปเล่นไอซ์สเก็ตเอา bye bye ปิดคลิปให้ป๊าป๊าก่อนปิดคลิปแล้ว bye bye เชอปิดคลิปแล้ว bye bye
รอมาปลดด้วยสิ
เรามาโปรดด้วยสิได้มาโปรดมาค่อยปิดคลิปปะ อ้าวไหนจะบอกทางพี่ไงแซงพี่ไปแล้ว อันนี้เล่นถอยหลังสองคนนะครับ ไป <laughs> <laughs> ล้มกันหมดเลย <laughs> เล่นเล่นตามพี่ครับ มาแล้วดูพี่แชมป์นุ่น ใช่คล่องตัวคนนี้ มาแล้ว นี่ ทำได้แล้วเห็นไหม อันนี้ให้เขาหยุดที่เส้นเขียวดูซิทำได้ไหม ห้ามจับราวด้วย ได้ไหม ได้ไหม โอเค คนที่หนึ่งหยุดได้ คนที่สองเลยจ้ะ เอาใหม่ มาแรงไป ไปใหม่
ไม่ทำแล้วเอาท่าเดิม
ไม่ทำแล้ว ได้ได้ท่าเดิมก็ได้ไป เหมือนเดิมครับเล่นโรลเลอร์เบลดเสร็จแล้ว มามัมมัมอีกแล้ว เคชามอน
กูดบอย
น้องโปะมัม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 กูดบอย น้องเชอตัดได้ไหม ให้พ่อตัดให้ก่อนไหม
เก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก
เป่าก่อนนะลูก
เส้น
ปลากับเต้าหู้ อ่ะ bye bye ปิดคลิปก่อน โอ้ยดูกิน bye bye ก่อน bye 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 น้องโปรด bye bye เก่งมาก
เอ็มซอส